เมืองที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ มาเยือนมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จากรายงานของ Euromonitor International คือ กรุงเทพมหานคร โดยมีจำนวนนักท่องเที่ยวสูงถึง สามสิบสองจุดสี่ ล้านคน กรุงเทพมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นวัดวารามเก่าแก่ ตลาดน้ำที่มีชีวิตชีวา ห้างสรรพสินค้าทันสมัย แหล่งช้อปปิ้งราคาถูก ร้านอาหารริมทางรสเลิศ หรือสถานบันเทิงยามค่ำคืน และยังมีมรดกทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของไทย สะท้อนผ่านสถาปัตยกรรม ประเพณีและวิถีชีวิตของผู้คน เมื่อเทียบกับเมืองท่องเที่ยวสำคัญอื่น ๆ ในหลายประเทศ กรุงเทพมักถูกมองว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่ให้ความคุ้มค่าด้านค่าใช้จ่าย ทั้งในส่วนของที่พักอาหารและการเดินทาง อาหารไทยเป็นที่รู้จักและชื่นชอบในระดับสากล กรุงเทพเป็นศูนย์รวมของร้านอาหารไทยหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ระดับมิชลินสตาร์ไปจนถึงร้านอาหารริมทาง และที่สำคัญคือรอยยิ้มและการต้อนรับที่อบอุ่นของคนไทย เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แต่ยังมีผลกระทบเชิงบวกอย่างมหาศาล ต่อเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย